ส่วนงานด้านผม ผมถูกสั่งให้ขาย เมื่อผมก็ขาย เมื่อผมถูกสั่งให้หยุด ผมก็จะหยุด ก็สั่งมาสินะครับ สั่งมาให้เรียบร้อยแค่นั้นเองท่านนายกท่านยังไม่สั่งผมเลย แล้วผมจะไปทำตามคนอื่นได้ยังไง
เสี่ยหนูนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรออกลูกงอแงเล่นตัวนะ อ้าวจะให้ไปปิดได้ยังไงไอ้ปิดนั้นปิดไม่ยากหรอกก็ก็สั่งมาก็แค่นั้นแหละเนี่ยขนาดนายกยังไม่สั่งผมแล้วผมจะไปปิดได้ยังไงอ่ะจะให้ผมไปฟังใครอ่ะอุ้ย ทักษิณหน้าหงายเลยครับท่านผู้ชม นะทักษิณบอกต้องตัดน้ำตัดไฟนะ เออนะ หมดท่านมทรท่านมทหนึ่งก็เลยบอก จะให้ผมไปฟังใครได้ยังไงผมก็ต้องฟังนายกสินายกยังไม่สั่ง เดี๋ยวก็สั่ง <laughs> นะนายกเดี๋ยวก็สั่งนะครับมัน รอรอนี่ก่อนรอจังหวะเงื้อง่าราคาแพงก่อนนะทักษิณพูดมาขนาดนี้แล้วนายกก็ต้องสั่งทำตามหมดแหละ เออ นะครับ ถ้าถามว่าตัดไฟไปแล้วเนี่ยนะ มันก็กระทบนะก็อาจจะมีกระทบบ้างนะครับแต่ว่าไอ้พวกไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันมีเครื่องปั่นไฟท่านผู้ชม เออ นะเนี่ยช่องเจ็ดเขาไป รายงานเขาไปทำข่าวเขาบอกตั้งข้อสังเกตไว้เลยไอ้ไอ้ตึกไหนที่มันเป็นคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เขาจะมีเครื่องปั่นไฟไว้หน้าตึก เพราะทางปอยเปตอะไรเนี่ยไฟตกบ่อย ก็เลยมีเครื่องปั่นไฟ แล้วเราก็จะมีรั้วรอบขอบชิดมียามเฝ้ามีอะไรมีรั้วลวดหนาม นะ เออฉะนั้นเขาไม่กลัวหรอกครับแอดมินดูทรงดูท่าแล้วส่วนไอ้ตัดน้ำนี่น้ำนี่น้ำน้ำเราส่งไปด้วยเหรอ น้ำประปา เราส่งข้ามเขาไปด้วยเหรอหรือหรือแค่ส่งไฟฟ้า อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ นะ เออ นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้านี่ก็คนที่ได้รับความเดือดร้อนก็น่าจะเป็น พวกประชาชนมากกว่า ประชาชนที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับ call center น่าจะได้รับความเดือดร้อนมากกว่าหรือไม่ก็เป็นพวกโรงพยาบาลหรืออะไรพวกนี้ <coughs> นะครับ แต่พวกแก๊ง call center เขามีเครื่องปั่นไฟไงเขาไม่สนหรอก นะเขามีเงินเยอะด้วย นะเงินเยอะในการโกงคนมาแล้วก็มาเติมน้ำมันเขาไม่แคร์ เออเขามีเครื่องปั่นไฟสบายตัดก็ตัดไปสิฉันมีเครื่องปั่นไฟอยู่แล้ว <laughs> ฉันก็ใช้เครื่องปั่นไฟ แต่ถ้าตัดจริงๆมันต้องตัดเน็ตนะท่านผู้ชม นะเออ เพราะอินเทอร์เน็ตนี่เพราะตัดสัญญาณมือถืออะไรพวกเนี้ยที่เขามาโทรมาในประเทศไทยอ่ะ อืม นะครับเดี๋ยวนี้ นะอ่ะก็ ก็ขอให้ อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ สร้างผลงานนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์นะไอ้เรื่องการที่ปราบปรามคอลเซ็นเตอร์เนี่ยขอให้ได้ทำจริงๆก็แล้วกันขอให้ได้ อ่าอันนี้จริงถ้าทำได้จริงก็สาธุด้วย นะครับ เออจะไม่ว่าเลยรัฐบาลชุดนี้จะไม่ว่าเลยแอดมินจะสาธุโอ้ยเก่งมากๆนะแต่ชื่นชมเลยโอ้ยเก่งสุดๆไปเลยตัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เนี่ยเก่งสุดๆไปเลย ถ้าทำได้นะอืมนะครับถ้าทำได้อย่างที่โม้เนี่ยนะฮะเออ ก็ขอให้ได้ทำแล้วกันนะ เออสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะสนับสนุนเต็มที่เป็นจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยแล้วก็ช่วยเอาเงินมาคืนด้วย ถ้าทำได้ก็นี่ก็จะจะกราบขอบพระคุณอย่างมาก นะส่วนไอ้ประเทศไทยนี่ก็ มันก็มีแก๊งอยู่แต่มันมันไม่ได้ใหญ่โตเท่านั้นนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ